เพื่อในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถแก้ปัญหาแล้วก็มาพัฒนาได้นะครับ อาชีพครูสำหรับผมคือผู้ให้ผู้เติมเต็มผู้มีเมตตาเป็นงานที่สามารถสร้างคนให้กลายเป็นคนเก่งและดีได้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากที่จะเป็นครูโตขึ้นผมจึงเลือกที่จะเรียนครูเนื่องด้วยปัจจุบันสังคมได้เปลี่ยนแปลงไปไกลกว่าแต่ก่อนมากและผมก็ได้เห็นเด็กยุคใหม่ใช้เทคโนโลยีอย่างไม่ค่อยระมัดระวังผมจึงเลือกที่จะมาเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีเพื่อที่จะได้สอนนักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจทั้งทักษะในด้านคอมพิวเตอร์ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติในคลาสเรียนผมจึงได้สอดแทรกข้อคิดธรรมะรวมถึงคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้เด็กๆเป็นคนที่ทั้งเก่งและดีรู้เท่าทันเทคโนโลยีในปัจจุบัน และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เป็นส่วนช่วยในการส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเด็กๆนั่นก็คือการสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพราะเมื่อผมได้สวดก็ยิ่งทำให้ผมสงบมากขึ้นรวมถึงตอนที่ผมได้ให้เด็กๆสวดมนต์และนั่งสมาธิผมก็สัมผัสได้ว่าเด็กๆมีความตั้งใจเรียนมากขึ้นอีกด้วยครับ เพราะการสวดธรรมจักรเนี่ยนะครับ ที่ทำให้ผมมีความสุขสงบภายใน เข้าใจในทุกๆสถานการณ์ที่ผมกำลังเผชิญอยู่ ให้สามารถก้าวผ่านมันไปได้ พร้อมที่จะสู้กับสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนได้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วมาสวดธรรมจักรด้วยกันนะครับ เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาย